โอ้ยเหี้ย โอ้ยงงไปหมดแล้วจะเอาไงกันแน่นะเดี๋ยวจะยิ้มแย้มโอ้โหดีใจโอ้โหเดี๋ยวจะทำหน้าเหมือนอมชักโครกนะเดี๋ยวบูดบึ้งเดี๋ยวหน้าเหมือนตูดลิงกังอยู่ดีๆแม่งก็ยิ้มอีกนี่คืออารมณ์ ของเด็กผีอย่างผมที่เกิดขึ้นในเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ เมื่อคืนนี้นะครับคือมันมีทั้งอารมณ์ที่แบบเออเฮ้ยดีใจว่ะสะใจว่ะเฮ้ยตอนแรกนึกว่าจะตายแน่ๆแล้วโหแม่งลงนรกชัดๆสุดท้ายกลับมาจากป่าช้าได้สำเร็จโอ้โหรอดตายแบบฟุดฟิดเลยทีเดียวโอ้โหแม่งเอ้ยเอาไว้กลับมาแล้วกลับมาได้แต่อีกอารมณ์หนึ่ง โอ้โหแม่งมันน่าจะชนะหรือเปล่าวะ แม่งไม่ชนะสเปอร์มาเจ็ดนัดแล้วอะนะแล้วแม่งแพ้สเปอร์ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแพ้แม่งสี่เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนี่แม่งแพ้แบบไปกลับเลยเมื่อคืนมันควรจะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับเจ้าถิ่นเขาได้หรือเปล่าวะเซ็งนะเซ็งเฮ้ยทำไมโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นนำ เกมก็ไม่ได้ว่าเป็นรองอะไรมากฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายอะไรไม่ได้ห่วยแตกอะไร ไม่ได้ย่ำแย่ตะแปะไก่อะไรมากมายนำหนึ่งศูนย์โอ้โหสุดท้ายถูกพลิกแซง นะแต่ยังบุญรักษานะครับที่สามารถเอาชีวิตรอดกลับออกมาจาก บ้านของ พวกพญาโต้งเนี่ยได้สำเร็จมันก็เลยเป็นสองอารมณ์นะเดี๋ยวก็ เฮ้ยเฮียแม่งนึกว่าตายห่าแล้วเนี่ยแม่งกลับมาได้ สักแป๊บอ้าวเอ้ยเฮียนึกได้เล่นไม่ได้แย่นี่หว่า น่าจะชนะด้วยซ้ำเนี่ยนะครับตอนเนี้ย เนี่ยไบโพล่านะ ไม่รู้เหมือนกันไบโพล่าแม่งกลับมาอีกครั้งไม่รู้เหมือนกันว่าอารมณ์มันจะควรเป็นเป็นแบบไหนดีไม่รู้เหมือนกันทุกท่านที่เป็นเด็กผีเนี่ยอารมณ์แบบไหนอารมณ์แบบเฮ้ยดีว่ะกลับมาได้สะใจว่ะ โอ้โหแม่งเดชะบุญเนี่ยที่ยังกลับมาได้แมนยูมันก็ยังพอมีแบบอะไรแบบรูปแบบเดิมๆมั่งเว้ยเฮ้ยหรือแบบโอ้แม่งเหมือนเดิมเกมรับเสียประตูง่ายๆเหมือนเดิมแก้ไม่ตกเปลี่ยนตัวสำรองลงไปแล้วแม่งก็เหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเอายังไงดีผมก็เริ่มสับสนตัวเองแล้วนะ เริ่มสับสนตัวเองอีกแล้วว่าตกลงกูจะดีใจ หรือกูจะเสียใจดีครึ่งแรกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่แมนยู รูเบน อโมริมเนี่ยวางแผนมาได้ดีตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจว่าแมนยูจะตั้งรับถอยไปตั้งรับลึกๆแล้วก็ ไม่สู้ตรงกลางจะใช้บอลยาวข้ามแดนกลาง เพราะว่าไปเยือนถิ่นของ ทีมพญาโต้งเขาน่าจะเล่นแบบรัดกุมปลอดภัยไว้ก่อนอะไรแบบนั้นเอาง่ายๆว่าคิดว่าคงจะเล่นเหมือนเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์นั่นแหละนะปรากฏว่าไม่นะครับแมนยูมีบีบสูงมีบีบแดนสองตรงกลางมีถอยมาตั้งรับเข้ามาอยู่ในแดนมีการจ่ายบอลสั้นมีการเคาะบอลทำชิ่งเซตบอลกันทำเกมกันขึ้นไปมีสลับยาวข้ามนะฮะให้เซนเนอร์ลัมเมนเนี่ยวางยาวให้กองหน้าและชิงจังหวะสอง นะครับก็เล่นได้ดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญไม่ปล่อยให้สเปอร์เนี่ย ครองบอลบุกได้ง่ายๆนะฮะผู้เล่นเนี่ยพอสเปอร์ได้บอลปุ๊บจีหาเข้าเร็วนะปิดพื้นที่รวดเร็วนะฮะแล้วก็เด็ดขาดดีทำให้เกมรุกของสเปอร์เนี่ยเห็นไหมฮะครึ่งแรกสเปอร์เนี่ยสามตัวบนนะครับแม่งทำอะไรไม่ได้เลยหน้าเป้าอย่างโคโลมัวนี่เนี่ยเหมือนเป็นวิญญาณไร้ความหมายไม่มีตัวตนอยู่ในสนาม นะครับทั้งขวาทั้งซ้ายโอ้โหสบายตัวเบรนแดนจอห์นสันนะครับอีกข้างหนึ่งก็โอ้โหโดนปิดหมดนะครับนะแมนยูเอาอยู่แล้วก็หาจังหวะโต้ตอบเนี่ยได้เป็นระยะแถมจังหวะเข้าทำจังหวะจบสกอร์ของปีศาจแดงเนี่ยได้น้ำได้เนื้อมากกว่าและก็ที่สำคัญนะครับคือสามารถยิงประตูขึ้นนำได้อีกแล้วครับท่าน <laughs> จังหวะทำประตูเนี่ยอามัดเดียโล่ใช่ไหมฮะบรรจงเปิดบอลมาเลยมาเสาสอง เราจะเห็นว่า แบรนด์เอเมอร์โมตอนแรกเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้ากองหลังของสเปอร์แล้วค่อยๆถอยมาแอบมาแอบมาในมุมอับที่เขา ไม่ทันสังเกตไม่ทันเราระมัดระวังแล้วก็เคกปุ้ง จ่อๆสบายๆตุงตะข่ายแมนยูนำ หนึ่งศูนย์ เหนือกว่านะครับด้วยรูปเกมที่ไม่ได้เป็นรองอะไรมากตอนแรกนึกว่ากลาง เฮ้ยกลางจะสู้เขาได้ไหมวะ เขามีทั้งปาร์ปซาเขามีทั้งชาวบาลินย่าแม่งแข็งแรงและดุดัน แมนยูกับบรูโน่ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้พี่เกษมวิโรจน์นะฮะกาเซก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโรยรานัดไหนนะมันก็เชื่องช้าไปเยอะหรืออะไรแบบเนี้ยปรากฏกลางก็ไม่ได้เป็นรองหลังก็ไม่พลาดเลยนะครับประชิดติดตัวเร็วสเปอร์แทบไม่ได้ครอสบอลจบครึ่งแรก แอบกริมคิดในใจเอาเว้ย นำหนึ่งศูนย์เขย่งก้าวกระโดดขึ้นไปรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงโอ้โหผมแคปรูปไว้เรียบร้อยเผื่อได้ใช้แต่อีกใจหนึ่งก็คิด คือแมนยูนะครับทุกท่านเป็นทีมที่มีปัญหาเวลา อ่ะหนึ่งคือเรื่องของความสม่ำเสมอ นะเรื่องของการยืนระยะในระหว่างเกมเนี่ยอันนี้คือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเราจะสังเกตเห็นได้เลย คือเป็นทีมที่นำแล้วมักจะรักษาสกอร์นำของตัวเองเอาไว้ไม่อยู่แต่ทะลึ่งชอบเล่นแบบรักษาสกอร์ลองไปนึกดูนะครับในฤดูกาลนี้ขึ้นนำฟูแล่มถูกตีเสมอ เห็นไหมขึ้นนำเบิร์นลี่ถูกตีเสมอขึ้นนำพวกพี่พรีที่แอนฟินเลยถูกตีเสมอนี่คือนำ หนึ่งศูนย์ นะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับขึ้นนำนอตติงแฮมฟอเรสต์สุดท้ายก็ถูกตีเสมอแล้วก็ถูกแซงนำเห็นไหมครับว่า แมนยู เวลาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แล้วมักจะหันไปเล่นแบบรักษาสกอร์ แต่ดันทะลึ่งรักษาสกอร์ไม่สำเร็จถามว่าทำไมเกมรับถือว่ายังมีปัญหานะครับ บทจะละหลวมก็ละหลวมแม่งดื้อๆบทจะเสียประตูครึ่งแรกแม่งโอ้โหช่วยกันดีสอดประสานกัน นะครับช่วยกันไล่ช่วยกันซ้อน นะครับพอครึ่งหลัง กลายเป็นว่า นึกจะเสียประตู เสียแม่งดื้อๆนะหลายต่อหลายครั้งมันเป็นแบบเนี้ย คือเสียประตูง่าย แล้วก็มักจะเสียในช่วงเวลาที่ไม่ควรเสียอ่าอย่างเมื่อสัปดาห์ก่อน ที่ซิตี้กราว เสียสองประตูในช่วงต้นครึ่งหลังเกมเมื่อคืนนี้ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเสียสองประตูในช่วง ห้าหก นาทีสุดท้ายคือครึ่งหลังอะสเปอร์เขาเขาตามหลังอยู่นะครับตามธรรมชาติของทีมรอง เขาจะเร่งเครื่องนะเขาจะเล่น speed เขาจะเน้นเกมรุกมากขึ้นเขาจะเล่นแบบเน้นเกมรุกแล้วก็เร่งความเร็วมากขึ้นพอเขาเร่งความเร็วมากขึ้นเขาเปิดได้มากขึ้นเราจะเห็นว่าแมนยูนะพอตั้งรับมากๆมันจะออกอาการแบบรวนนะออกอาการแบบไอ้เฮียแม่งมาอีกแล้วไอ้แม่งเตะเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเคลียร์แล้วไม่ค่อยขาดขว้างงูไม่พ้นคออะไรประมาณเนี้ย นะเคลียร์แล้วไม่ขาดจังหวะสองกลายเป็นสเปอร์เก็บได้ ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับคือแมนยูเนี่ย ไม่รู้จักดึงจังหวะลองไปดูนะครับพอสเปอร์เขาเล่นเร็วเขาเร่งเครื่อง เขาเล่นเกมเร็วแทนที่ตัวเองจะดึงจังหวะให้ช้าๆเพราะว่าตัวเองนำอยู่ บอลนำเนี่ยมันเล่นรักษาสกอร์มันเล่นรัดกุมเนี่ยมันต้องเล่นช้าๆไม่ต้องเสี่ยงนะได้บอลก็เคาะเคาะกันไปก่อนนะเอาเอาชัวร์เอาแน่นอนกลายเป็นว่าพอสเปอร์เล่นเร็ว แมนยูดันไปเล่นเร็วตามพอแย่งบอลได้พอตัดบอลได้ก็ดันไปเร่ง speed เล่นเร็วตามสเปอร์พอไปเร่ง speed ปุ๊บนะมันก็เสียบอลง่ายเพราะแมนยูเนี่ยเวลาเล่นเร็วแล้วมันต่อบอลทำชิ่งเนี่ยการรับส่งบอลยังไม่แม่นยำเท่าที่ควรมันยังมีความผิดพลาดมันยังมีความบกพร่องอยู่ พอคู่แข่งเล่นเร็วแล้ว มึงดันไปเล่นเร็วตามมึงก็เสียบอลง่ายพอเสียบอลง่ายปุ๊บคู่แข่งนะก็คือเอาบอลมาขย่มใส่เอาบอลมาขย่มใส่ นะครับแล้วแมนยูก็มาเสียประตูจนได้จริงๆอะควรจะเสียประตูตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแล้วนะครับตอนที่เขาเร่งใส่เนี่ยก็ยังได้ เซเนอร์ลัมเมนส์นะครับช่วยไว้นะเซเนอร์ลัมเมนนี่ยืนตำแหน่งดีนะ บางคนบอกโอ้ยยิงตรงตัวอ่าใช่ก็ไม่ได้หนีมือมากแต่ไม่รู้ว่า กูมั่นใจอะว่า ถ้าเป็นนายทวารคนเก่ามันจะไม่เซฟแบบนี้มันจะลูกมาตรงตัวแต่กูจะกระโดดให้แม่งลอดหว่างแขนอันนี้ไม่ได้อคติไอสัตว์พูดตรงๆไอ้เหี้ยคือเกือบจะเสียประตูควรจะเสียประตูตั้งแต่ต้นครึ่งหลังอะเซเนอร์ลาเมนก็ช่วยเอาไว้ได้แต่สุดท้ายก็มาโดนตีเสมอจนได้นะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอจังหวะตอนแมนยูโดนตีเสมอผมคิดแล้วล่ะว่าไม่น่ารอดแล้วล่ะก็ปัญหาของแมนยูเนี่ยอ่ะหนึ่งพอพอคู่แข่งเร่งเร็วดันไปเร่งตามสองนะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือรูเบน อโมริมใจร้อนรีบเปลี่ยนตัวไปนิดนึงกาเซมิโร่นะครับเล่นไปได้แค่เจ็ดสิบสองนาทีเท่านั้นเองก็ดูแล้วก็ไม่ได้ออกอาการว่าเชื้อเพลิงจะหมดถังยังไม่ได้ออกอาการแบบอ่อนระหวยโรยแรงอะไร แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะคุมจังหวะอยู่หมัดเลย ออกบอลแม่นยำนะฮะบอลยาวการออกบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย การเข้าปะทะการเข้าตัดบอลดักบอลจากคู่แข่งทำได้ดีนะครับทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยแต่อยู่ดีๆรูเบน อโมริมไปเอาออกซึ่งผมก็มองไม่เห็นว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนี่หว่าไม่ได้ออกอาการว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรมากมาย จริงๆก็น่าจะเล่นไหวก็พอไปเอาอูกาเต้ลงมาสังเกตครับทุกครั้งที่แมนยูเปลี่ยนตัว แล้วเปลี่ยนตัวเยอะๆเนี่ยสมมติเปลี่ยนไปทักสามคนสี่คน หรือแม้แต่ห้าคนเกมมันจะ drop ลงระดับของเกมที่มันดีๆอยู่เนี่ยมันก็จะแผ่วลงมันก็จะฟุบลงบางครั้งนี่ถึงขั้น พังพินาศเลยก็มีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเอากาเซมิโร่ออกแล้วส่งมานูเอลอูกาเต้ลงมาเมื่อวานนี้นะครับก็ส่งอูกาเต้ลงมาปุ๊บ มันก็ไม่เหมือนเดิมวิงแบ็กซ้ายแพทริกดอกูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดน่าเกลียดนะก็มีส่วนร่วมกับเกมนะเกมรับไม่ได้เป็นจุดอ่อนแล้วก็เติมเกมรุกขึ้นไปเปิดโอเคอาจจะเปิดได้กระชากเสียงสบถจากแฟนบอลอะไรแบบนี้แต่ก็โอเค ก็ไม่ใช่ฟอร์มที่ทุเรศทุรังอะไรนะก็พอตัวรอดได้ พอไปโดนใบเหลือง อามูริมเนี่ยเขาไม่ชอบนักเตะโดนใบเหลืองเขาจะเกิดอาการแบบโอ๊ยกลัวโดนไล่ออกกลัวโดนเหลือสิบคนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรีบเปลี่ยนออกเลยเพราะว่านี่ผมเดาถูกเลยนะอ่ะมึงโดนใบเหลืองเดี๋ยวมึงโดนออกแน่ เขาก็ถอดดอกูออกถอดไอ้หำออกส่งลูกรักนะเมื่อวาน drop เป็นตัวสำรองนะเป็นญาติกันด้วยเป็นญาติห่างๆอ่านข่าวมานะ นะที่โปรตุเกสนะเป็นลูกรักก็คือ อ่าลูกโล เดียโก้ดาโลส่งดาโลลงมาอุ๊บ ไม่อยากพูด <laughs> นะอุกาเต้ลงมาดาโลลงมานะเท่านั้นไม่พอแม็กควายเล่นเกมรับโอ้โหลูกกลางอากาศเก็บกิน นะก็ดันเจ็บ ก็ต้องเปลี่ยนอีก ส่งโยโร่ลงมานะส่ง เชสโก้ลงมาเนี่ยคนแรกเลยกะเอามาค้ำแดนหน้า ปรากฏพอเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมา เกมเกมเริ่มพังนะเกมเริ่มพินาศลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ทีละนิดนะครับสุดท้าย ก็มาเสียประตูเห็นไหมพอไม่มี คุณเกษมวิโรจน์นะพอไม่มีแฮร์รี่แม็กควายก็โดนตีเสมอ นะโดนมาติสเตลตีเสมอก็เดลิกเล่นดีมาตลอดทั้งเกมไปสีเหลี่ยมนิดเดียวโดนเขาโยกหนีแล้วก็ยิงเข้าไป ตรงตะข่ายแล้วก็ไอ้จังหวะสเปอร์ขึ้นนำสองหนึ่งอ่ะคนไปโทษอูกาเต้เยอะผมบอกให้เลยนะฮะโอเคผมไม่ได้พิศวาสอะไรอูกาเต้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้าว่าพออูกาเต้ลงมาเนี่ยไอ้อูแม่งลงมาแล้วเกมมัน drop ลงจริงอันนี้เรื่องจริง แต่ทุกคนไปโทษมันหมดเลยบอกเฮ้ยมึงแม่งยืนไม่ได้สนใจเลยเพื่อนเขาเช็คล้ำหน้าไอ้สัตว์ไปดูไฮไลท์นะฮะหาดูได้ที่โมโนแม็กซ์นะนะไปดูเลย มันเป็นจังหวะเตะมุมแล้วไอ้อูกาเต้เนี่ยมันชิงจังหวะมงเนี่ยมันมงปุ้งตัวมันก็วิ่งเข้าหากรอบประตูเสร็จเหมือนมันถลำเข้าหากรอบประตูปุ๊บมันก็หันไปมันเห็นแล้ว นะว่าไอ้มีคนได้บอลน่ะใครวะลืมไปแล้วไอ้ที่แม่งยิงยัดเข้ามา ใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ยืนนิ่งเฉยอะไรนะมันก็วิ่ง เช็คออฟไซด์ตามเพื่อนขึ้นไปที่ดันขึ้นไปแต่มันวิ่งไม่ทันกระตัวมันถลำไอ้เหี้ยมึงจะให้มันแบบโอ้โหไอ้เหี้ยมันเป็น Fantastic Four ไงไอ้สัตว์ มันถลำไม่ทันคือบางทีเนี่ยด่าเข้าใจได้อารมณ์เสียหงุดหงิดเข้าใจได้อยากเตะหน้าคนกูก็เป็นแต่มึงดูมึงแหกตาดูก่อนก่อนที่ไปด่าเขาเสร็จแล้วไงรู้ไหมผมเนี่ยมาตอนเที่ยง เพิ่งใช้เลื่อยไฟฟ้าผ่าฟอร์มนักเตะแมนยูไปบอกอูกาเต้มันก็ไม่ได้ว่าพลาดอะไรน่าเกลียดอธิบายไป แม่งบอกว่าไงไหมอุ้ยสงสัยเราดูกันคนละอูกาเต้ เฮียดูคนละอูกาเต้พ่องนี่สัตว์ มึงไม่ได้แหกตาดูไฮไลท์มึงไม่ได้แหกตาดูภาพ slow motion เหรอ ว่าอูกาเต้มันเสียหลักถลำแล้วมันก็วิ่งขึ้นไปแล้วแต่มันไม่ทันเพราะไอ้สเปอร์มันยิงสวนเข้ามาเลยเท่านั้นแหละเสียประตูช่วงทดเจ็บนะนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งก็คิดแล้วก็เหมือนเดิมอุตส่าห์นำนะแล้วก็ ตอนโดนนำสองหนึ่งเนี่ยผมคิดเลยนะโอ้โหแม่งวันก่อนเพิ่งได้ไอ้บ้องส้นตีนสีเหลืองๆอ่ะนะฮะเอาไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้แม่งเป็นบ้องอาถรรพ์ด้วยใครได้ไปแล้วและเนี่ยของมันแรง มักจะมีอันเป็นไปนะครับแต่สุดท้ายของสุดท้าย นะครับช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บ ก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า พลพรรคปีศาจแดง จะกลับมาได้นะแต่ปัญหาก็คือเรื่องของคุณภาพตัวสำรองกับตัวจริง นะมันทดแทนกันไม่ได้มันค่อนข้างเหลื่อมล้ำกันทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนตัว เห็นเลยนะครับว่า เกมของแมนยูจะยวบลงไปแต่เกมล่าสุดที่ บ้านของทีมกาไก่ก็ถือว่าโอเคนะสุดท้าย ก็กลับมาจากป่าช้า ได้สำเร็จครับ <laughs> โอ้บ้า บ้าแล้วกูโอ้